Triumph SpeedTwin 1200 นะครับ รถปี 2020 วิ่งน้อย 9,000 กิโลเท่านั้นนะครับ มากับสีถัง two-tone นะ สวยงามนะครับ Storm Grey นะครับ กับ Silver Ice นะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ Bookservice คู่มือกุญแจสำรองมีมาครบเลยนะ มาดูความสวยงามกันนะครับ ยางหน้าหลังเป็น Rosso 3 นะครับของ Pirelli นะ โซ่สเตอร์พร้อมใช้นะครับ ของแต่งมี Spoon ยกรถนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ ท่อสวยงามนะครับ ไล่มาดูความเนียนนะ ดูเครื่องยนต์ เนียนๆเลยครับ ไม่มีลอกไม่พองนะครับ ตัวเครื่องนะ แคชบาร์มีมาเรียบร้อยนะครับ หม้อน้ำสวยๆคอท่อสภาพดีเลยนะ นี่ครับให้ดูความสะอาดตัวรถใกล้ๆกันเลยปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Brembo นะครับ เป็นดิสคู่เลยนะ Speed Twin นะครับยางกันฝุ่นโช้คมีมาเรียบร้อย ไฟเลี้ยวหน้าหลังเป็น LED นะครับ ชิวหน้าแต่งมีมาให้ด้วยนะ ไฟหน้าใสๆเลย ตัวรถฝั่งนี้นะครับ สวยงามเช่นกันนะ นี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับแคร้งสวยๆมาดูท้ายรถกันนะครับ ไฟท้ายคันนี้ก็เป็น LED เบาะไม่มีขาดนะครับ สีถังไม่มีรอยนะนี่ครับ สวยงามเลย รถวิ่งอยู่ที่ 9,044 กิโลเท่านั้นนะครับ การันตีไมล์แท้ให้นะ ประกบประกับสวยงามนะครับตัวนี้ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่มาด้วยนะครับ Speed Twin นะ มา ขอฟังเสียงท่อหน่อยครับ มากับเสียงเครื่องนุ่มๆนะครับ เราตั้งไว้ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดกำลังมองหา Speed Twin 1,200 อยู่นะครับ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย วิ่งน้อยนะครับ 9,000 กิโลไม่ถึงหมื่นนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ